สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิมา ซ่อมมันแผงโซล่า ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ เก้า แอมป์ ข้อมูลก็ตามนี้ครับ รักกี้ ก็สิมาเปลี่ยนไดโอดนะครับ ตัวที่มันเสีย ก็อยู่ที่
นี่ นี่ก็ตัวที่มันเสียครับ
ตัวที่มันเสียนี่มัน มันเป็นอ่า สิบ เอ สิบ ใช่ล่ะ สิบ เอ นะครับบ่ฮู้ว่ามัน
มัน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 ลบแล้ว
เอ่อ
มันลบแล้ว แต่ว่าเฮาเฮาเฮาสิมาใส่ตัวตัวไม้แทนเนาะ เป็น พี หกร้อย เอ็ม เนาะใส่แทนกันได้ใส่แทนกันได้ผมคำนวณมาแล้ว
บอดี้ บอดี้สำคัญบ่
แม่นครับบอดี้สำคัญผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเสียผมเสียผม มาตรฐาน
ใส่นำกันได้นะครับ
แจ้งกันได้บ่มีควนบ่มีควน
ครับมีปัญหาครับ กะตัดขาให้มันดูดีครับ เพราะว่าที่เฮา ซื้อมามันดีขายาวนะครับ
อืมเฮ็ด
กะทำการตัดแต่งกะ
เฮ็ดให้มันเข้ารูป
อุปกรณ์กับคีมนี่แหละครับ ตัด
อืม
ตัดแต่งส่วนบัตรกีเฮาก็สิมี ตัวดูด กับ ตัวบัตรกีนี่นะ
เอาก็ใส่เอ้ย
ครับ
เอาอย่า
ทั้งหมดจักตัวสั่ง ได้
เก้าตัวได้ปะหาบ่เห็นอยู่นี่
เก้าตัว
เสียตัวหนึง
เสียอีกแล้ว
มิเตอร์ข่อยอยู่เสียและบัดเนี่ย
เสียรอบที่เท่าไหร่
มิเตอร์ข่อยเสีย
ห่วย <laughs>
เอาใส่มันครบก่อนเนาะ อันนี้เป็นทางลบอันนี้ทางบวกแล้วก็ใส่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 
ทางแอโนด
เออตัว ใส่ตามแถบเลย
เคโทดเอโนดแอโนด
เนียนครับ
ครับ ตามว่า
ว่าตามว่า คมคมให้มันเข้ารูป สวยงามตามท้องเรื่อง มาเริ่มบัดจีกันเนาะ
ควนบัดจีนี่ก็มีความอันตรายครับ ถ้าเกิดเราสะสม
ถ้าบ่สะสมก็บ่เป็นหยัง
ครับถ้าบ่สะสมก็บ่เป็นหยังครับ มื้อลางาน หรือ เดือนลางานจั่งซี้ก็บ่มีปัญหาครับ
แต่ว่าสิบ่มีเงินกินซื่อ
แต่ถ้า <laughs> ถ้าเป็นมื้อลางานนี่ก็ สิทรงได้คิดยากอยู่ครับ บัดจีครับ กล้องมัน บ่เห็นหุ่งเด้
เดี๋ยววัดจีตามท้องเรื่อง
อ๋อก่อนก่อนอ่าก่อนที่เอาก่อนสิตัดขาไดโอดนี่ก็เอาคัตเตอร์นะครับอีกอุปกรณ์หนึ่งขูดขาแม่นบ่สั่ง
ขูด แม่นครับเพื่อให้ตะกั่วเฮายึดประสานได้แน่นขึ้น
อ่าครับ
มันอาจสิมีการเคลือบสารบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อบ่ให้มันช็อต
อืมเราก็ต้องได้ขูดออก
แม่น
นะครับความรู้ครับเล็กๆน้อยๆบอกต่อกันเฮ้ย
แต่ว่าอย่ามาขูดมือสร้างเด้อ มือสร้างบ่ได้เคลือบ
สร้างว่าเถอะตอนนี้ร้านกำลังสนุกสนานครับบันเทิงครับ
ข้างหลังก็การ์ตูนนอนเด้
นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาประกอบแล้วก็สิได้ไปวัดไฟเบิ่งนะครับคันไดโอดเสียนี่มันสิขึ้นว่างได้สั่ง
ขึ้นทั้งสองทาง
ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มนะ
แม่นมันเข็มเข็มมันสิตีขึ้นทั้งสองทางถ้าเอ่อบ่เสียสิขึ้นทางใดทางหนึ่ง
อืม
บางไดโอดพวกบางรุ่นอาจสิมีหัวแน่นิดนึงก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เฮาก็มาไล่เบิ่งค่าคำนวณค่านิดๆหน่อยๆ
โอ้เปลี่ยนสั้นที
มันเสียบเข้าไปหูขึ้นหน่อยเลยว้าวของใหม่ตัวนี้
ขานบ่เขาขานกลางบัดนี้ก็สิเอาออกแดดแล้วครับบัดนี้บัดคันตัวประกบแล้วปิดฝาออกแดดครับอ้าวทีนี้เราก็เอาแผงออกมาที่แดดนะครับเขาจะเป็นไฟบวกไฟลบ
ออกแล้วนะครับไฟตอนนี้ยี่สิบเอ็ดโวลต์
เอ้าแผงมันสิบเท่าไหร่แผงมันร้อยหกสิบห้าวัตต์มันจะวนก่อน
ถ้าต้องพลิกเบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งก่อนนะมันได้จะวน
เบิ่งกันนะ
เอ่อ
อ่าอยู่ที่
อ๋อสิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ดโวลต์
โอ้ยี่สิบเอ็ด
นี่ครับนี่
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดบ่
หลักหลักการพีคของมันนี่นี่คือคือมันพีคคือมันผลิตไฟได้สูงสุดยี่สิบเอ็ดโวลต์
อ๋อ ครับผม
หน่วยสุดสิบเจ็ดโวลต์
ครับ
เก้าแอมป์พีคสูงพีคพีคสูงสุดคือแอมป์ที่มันทำได้สูงสุดคือสิบแอมป์
กระแส อืมเอาเอาสิมาลองเบิ่งกันอีกครั้งครับ
หยุดคลิปไปก่อน
<laughs> โอเค
อ่าครับเฮาเฮาในเมื่อเฮาเฮาซ่อมแล้วเนาะนี่เนาะเฮาซ่อมแล้วแล้วคือเฮาคือเฮาสิมาวัดไฟเบิ่งตอนนี้แดดอาจสิบ่จ้ามันไหนแต่ว่าสร้างก็อยากฮ้อนตีนเอาละ
อืม
อืมเฮาสิมาวัดไฟเบิ่งเนาะถ้าเฮาวัดกับขัวเนาะบ่เป็นหยังแต่ที่มิเตอร์นี่มันสิฟ้องเป็น
ติดลบ
ติดลบเฮาเฮาก็สลับทางมา
เออ
คือคือตอนนี้ เขาเอาบวกกับลบออกคือเขาบ่ฮู้เขาต้องมาหาก่อน นี่
แม่น
ตอนนี้ถึกแล้วนี่
สำคัญคือต้องมีมิเตอร์นี่ครับคันถือสิบ่มีลบนะครับ
ยี่สิบโวลต์
อ่า
ได้คือกันนี่
ครับ
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยประกอบส่งลูกค้าเลยครับ
เรียบร้อยครับ
อืมมาตรฐาน
ทั้งหมดทั้งมวลก็ ซ่อมโซล่าเซลล์ ครับขอตัวลาไปก่อนครับ
ความจริงความ